ขอเปหน้าผู้หญิงปอ้ออหัวปยังดียังดีแล้วคู่ที่11โอเคอ่นก้า เอาแล้วครับผมต้องกราบสิวดาซอ่ดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนนี้อยู่ในเกมซูเปอร์กราฟได้นะครับผมถือตารางการจ่ายกับนิดนึงเลยแต่ก่อนดูตารางการจ่ายขอกอดสักทีก่อนนะขอสักทีก่อนหมุดไปโบ๊ะโบโบโบเออออกมาสวยงามโอ้โหไหลไหลงี้ไหลจัดไหลจัด เอ,อมันก็จะไหลให้สุดไงมันก็จะไหลให้สุดๆเอาไปดูตารางการแจกกันก่นอนเลยชาวข้าวนะผมตารางการแจกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าวข้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสเกตเตอร์สี่ตัวนะครับผมไปลุยกันลุยกันครับเออเอาดิเอาดิโบโบโบ,โบ,โบโ เออสวยงามอือหือมันก็จะไหลกิกแต่ไม่ไหลว่ะไปครับผมเออหัวเ้าไปไม่หัวหัวเ้าไปไ ไปโอเคห้าร okay. ้อยไอห้าพันนะ0ดห้าพันห้าดูไงห้าร้อยโบออ 42002สวยงามหัวเท่าไประติบอ,ออกคูณสี่เข้าไปหไหลไปไหลไปหัวเป้งแต่เออเอ,ออก ถือว่าดีถือว่ามาดีถือว่ามาดีถือว่ามาดีนะฮะถือว่ามาดีจัดมาครับผมฮึบขู่ห้าไปอืม <c oughs> เออดอกเราพร้อมหัวจังหวะนี้พร้อมหัวแล้วฮะ ขอหน้าผู้หญิงไปโอ้หมวกยังดียังดีแล้ว11โอเคหมื่นเกอครับผมใทีามาดคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนะวจอกันคลิปหน้าหรับคลิปนี้ตีอู่